ແຕ່ພະຍາເມືອງທີ່ຈົມນ້ຳຕາຍໄປນັ້ນຍັງອາຄາດແຄ້ນກຳພ້າບໍ່ແລ້ວ ວິນຍານຂອງພະຍາເກີດເປັນແທນນ້ອຍຢູ່ເທິງຟ້າມີລິດເດດສົມຄວນ ແລະກໍຍັງຢາກໄດ້ນາງງາບໍ່ເລີກບໍ່ແລ້ວ ພະຍາແຖນນ້ອຍປ່າວປະກາດວ່າ ໃຜສາມາດໄປເອົາວິນຍານຂອງນາງມາໄດ້ຈະໃຫ້ລາງວັນ ອ້າຍແມງງອດ ແອວກ່ຽວອ້າງວ່າຕົນມີພິດຮ້າຍຕອດຄົນຕາຍຈຶ່ງຂານອາສາກ່ອນໝູ່ ໂຊກດີ ຜີນ້ອຍນ້ອງຮັກຂອງກຳພ້າທີ່ໄດ້ມາເປັນຂ້ອຍປັດບ່ອນນອນໃຫ້ພະຍາແທນຮູ້ເລື່ອງດັ່ງກ່າວ ຜີນ້ອຍຈຶ່งถามแมงงอดว่าจะเฮ็ดแนวใดให้นางงา แมงงอดบอกว่าจะไปนอนคดอยู่ในต้นฟืน เมื่อนางมาเอาฟืนไปดังไฟนึ่งข้าวในตอนเช้าจะตอดนางโลด ผีน้อยลงมาบอกอ้ายกำพร้าให้ฮู้เรื่องทุกอย่าง ดังนั้นท้าวกำพร้าจึงลุกนึ่งข้าวเอาฟืนเอง ท้าวเอากระบอง เครื่องเบิ่งเห็นแมงงอดลดอยู่ในกาบไม้แห้งจึงฆ่าเสีย พญาแทนน้อยส่งงูเห่าห้อมลงมา เพื่อตอดนางงาแต่ก็ทึกกำพร้าฆ่าตายเช่นกันย้อนผีน้อยลงมาบอกทุกเทื่อ ในที่สุดก็แม่นโตบางลัวอาสามาฮ้องกุกเอาขวัญนางงาด้วยฤทธิเดชในลิ้นของมัน ผีน้อยมาบอกอ้ายกำพร้าบ่ให้ปล่อยนางงา ตนจะหาทางช่วยเหลือ ตกกลางดึกของคืนหนึ่งโตบางลัวก็มาฮ้องกุกอยู่หัวเหือน เสียงของมันดังวีวอนว่า มาเยอนางนาดล่านางเกิดในงาให้เจ้าเมื่อเทียมข้างพญาแทนคนแห่แห่ นางงานอนหลับอยู่สะดุ้งตื่นฮ้องให้ลี่ให้ทางขี่ก็ฮ้อนหุ่มขึ้น ท้าวกำพร้าขลาดลุกสมอุ้มเอาเมียทั้งห้องทั้งปุกแต่บางก็ฮ้องกุกเอา ขวัญนางงาขึ้นเมื่อเมืองฟ้าก็ฮ้องดังวีวอนมาอีกว่า ให้เจ้าเมื่อกินข้าวแซบอ่อนเมืองแทน เมียถือแว่นเงินแว่นคำอยู่ในเมืองฟ้า มาเยอนางเอ่ย บางห้องสุดบทที่สามขวัญนางงาก็ออกจากห่างลอยขึ้นสู่เมืองแทนปล่อยให้ กำพร้าฮ้องไห้กอดห่างคิงเมียด้วยความเสียใจ ทางพญาแทนน้อยเมื่อได้ขวัญนางงา ก็จัดพิธีอาซีแต่งดอง ต้อนรับเชิญญาติพี่น้องมาเต้าโฮมกัน อ้ายบางลัวได้รับรางวัลเป็นแผ่นแพเงินคำเป็นอันมาก มันกินเหล้าเมาอาหารจนคานลีเรือเมื่อบ้านบ่ได้ พญาแทน น้อยเห็นแนวนั้นจึงถามหมู่เสนาว่าไทจะเอา บางเมื่อบ้านอ้ายผีน้อยคานอาสาเจ โตบางเมื่อส่งบ้านระหว่างทางผีน้อยได้หยุด พักแล้วตัดไม้สานข้อง บางลัวถามว่า เฮ้ยมึงเฮ็ดหยัง ผีน้อยตอบว่าสานข้างบองให้อาจญานางสบาย เมื่อสานข้องแล้วผีน้อยก็จับบางลัวยัดเข้าข้องอัดฝาเสือกไว้มัดอย่างดีแล้วลงมาหาอ้ายกำพร้าที่เมืองคน ผีน้อยเอาข้องใส่บางซัวให้กำพร้าเบิ่งแล้วเว้าว่า ອ້າຍເອີຍ ມື້ແລງນີ້ເຮົາອ່ອມບາງຫຼົວກິນກັนท้อน บางลัวสวัดตื่นได้ยินคำเว้าของผีน้อยจึงฮ้องขอเอาชีวิตนำกำพร้า กำพร้าบอกให้มันกุกเอาขวัญนางงามาแต่เมืองแทน บางลัวจึงฮ้องกุกขึ้นว่า มาเยอนางนาฏไทยนางเกิดแนงนางสีดา นางนาฏล่าให้เจ้าเต่าคืนมา คืนมาเยอะ พวกเก่าเจ้าอุ้มเต็มนัก พวกเก่าเจ้ายังบ่ทันเข้าให้น้ำตาไหลอยู่คิงแหงนอนแลงอยู่เป่าของท่าเจ้ากลับมา มาเยอนางเอ่ย บางห้องสุดสามเทื่อ คิงนางงาอุ่นคืนมามืนตาลุกขึ้นนางปักเว้าจากับพวกคืนได้คือเก่า ไอพี่น้อยจอบอ่อยบางลัวว่าใส่ลิ้นวิเศษของมึงนั้นขอเบิงแด บางลัวแลบลิ้นแยมออกให้เบิง พี่น้อยจึงเอามีดซีนปลายลิ้นมันทิ่มนับแต่นั้นมา บางลัวจึงบ่สามารถฮ้องกุกเอาควันคนได้ มันหนีเข้าไปอยู่ในป่าไกลผู้คน ส่วนผัวเมียกำพร้าและนางงาก็ได้ร่วมกันมีลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองสืบต่อกันมาจนเท่าถึงทุกวันนี้แล